ผ่านไปอีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับปรีซีซั่นของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดบนแผ่นดินประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเกมที่จบลงไปเมื่อช่วง เก้าโมงเช้าที่ผ่านมา เอริค เทนฮากนำลูกทีมลงพบกับเรอัลเบติสและถือว่าทำผลงานกันได้น่าชื่นชม บนชัยชนะที่ได้รับมา โดยไลน์อัพ สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมนี้ เอริค เทนฮากยังคงเริ่มต้น โดยผู้เล่นชุดหลักที่ดีที่สุดในทุกตำแหน่งเท่าที่จะทำได้ แต่ก็มีการเลือกพักบางคนไว้ อย่างเช่นอังเดโอนาน่าที่เกมนี้นั่งสำรอง เปิดทางให้กับทอมฮีตันลงมาเฝ้าเสาแทน ขณะที่แนวรับการขาดหายไปของเลนี่โยโรที่คอนเฟิร์มแล้วว่าต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บราว สาม เดือน ทำให้เอริค เทนฮากก็ไม่มีอะไรให้ต้องคิดเยอะ ด้วยการจัดแฮร์รี่แม็กไกวร์กับวิกตอร์ลินเดเลิฟลงไปคู่กัน โดยมีฟูลแบ็กสองฝั่งคืออารอนวานบิซาก้าทางขวา และดาวรุ่งอย่างแฮร์รี่อามัดทางซ้าย ส่วนแดนกลางมีคริสเตียนเอริกเซน คาเซมิโร่และสกอตแม็กโทมิเน แนวรุกประกอบไปด้วยเจดอนซานโช อามัดเดียโรและมาร์คัสแรชฟอร์ด เพื่อนๆแฟนบอลที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล ก็สามารถแก้ไขจุดอ่อนและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้กับ พี เอส ซี Performance พัฒนาขีดความสามารถของผู้เล่นเพื่อสร้างผู้เล่นประสิทธิภาพ ด้วยหลักสูตรการฝึกพัฒนาศักยภาพด้านความแข็งแกร่งและความฟิตสำหรับนักฟุตบอล เพื่อยกระดับขีดความสามารถของตัวเอง อีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บ เรียนรู้เทคนิคและระบบการฝึกจากสถาบันชั้นระดับโลก Exos ซึ่งหากใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดที่เพจ พี เอส ซี Performance Training โดยโคโจ Performance Specialist ได้เลยครับ โดยเกมนี้เริ่มมาแฟนบอลปีศาจแดงต้องช็อกไปก่อนหลังเข้านาทีที่ สิบห้า นะครับ เพราะเรอัลเบติสมาได้ประตูขึ้นนำก่อนจากจังหวะความผิดพลาดของทอมฮีตัน ซึ่งต้องบอกว่าก่อนจะเสียประตูผู้เล่นยูไนเต็ดทำผลงานกันออกมาได้ดีกว่า และมีการครองกระแสเกมที่เหนือกว่า จนกระทั่งมาเกิดข้อผิดพลาดนั่นแหละครับ ที่ส่งให้พวกเขาต้องตกเป็นฝ่ายตามหลังด้านสกอร์ แต่หลังจากนั้นแมนยูไนเต็ดก็ฟื้นตัวกลับมาได้เร็วมากๆแบบทันทีทันใด เมื่อพวกเขาสามารถทำประตูตีเสมอได้ในอีก สอง นาทีถัดมา จากลูกโทษที่เรียกมาได้จากอามัดเดียโลและจบด้วยมาคัสแรชฟอร์ดรับหน้าที่สังหารเข้าไปไม่พลาดครับจากนั้นเกมของปีศาจแดงก็ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะพื้นที่กลับซ้าย การเล่นของเจ้าหนูแฮร์รี่อามาร์ที่วิ่งครอบคลุมพื้นที่ฟูลแบ็กได้ดี มีจังหวะโอเวอร์แลปสวยๆให้เห็นหลายครั้ง และถือว่าทำหน้าที่คล้ายกับลุคชอจนถูกมองว่า ช่วยเปิดพื้นที่เปิดช่องให้กับมาคัสแรชฟอร์ดที่ประจำการริมเส้นฝั่งซ้ายได้ดีมากๆ ซึ่งประตูที่ สอง ที่ทีมทำได้ในช่วงนาที ยี่สิบห้า ก็มีอิทธิพลการเล่นสำคัญมาจากการลุยขึ้นมาทางซ้ายของแฮร์รี่อามาร์นะครับก่อนที่บอลจะไปจบจังหวะที่การทำประตูแบบเฉียบขาดของอามัดเดียโลที่ได้ส่องในกรอบเขตโทษของเบติส ตามด้วยประตูที่ สาม มาในช่วงนาที สามสิบเอ็ด จากเตะมุมเข้าหัวเจดอนซานโช มงเช็ดมาเสาไกลให้กับมาคัสแรชฟอร์ดตบเข้ากลางในจุดนัดพบ ซึ่งคาเซมิโร่รับจบอย่างยอดเยี่ยมเกมครึ่งแรกจบด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง โดยจุดน่าสนใจที่มีการพูดถึงกันก็คือความเป็นไปของมาคัสแรชฟอร์ดที่การเล่นดูมีชีวิตชีวามากขึ้นทั้งในด้านการให้บอลและการเล่นในสถานการณ์ หนึ่งต่อหนึ่ง โดยครึ่งเวลาแรกนั้นเขามีผลงาน หนึ่ง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ ขณะที่อีกรายหนึ่งที่ทุกเสียงแฟนบอลลงความเห็นตรงกันแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คืออามาเดียโลในพื้นที่ฝั่งขวา ที่ณเวลานี้ดูแล้วยังไงตำแหน่งตัวจริงก็ไม่น่าจะหลุดไปจากการครอบครองของเขาเมื่อซีซั่นเปิดฉากขึ้น โดยอามาด เดียโลยังคงเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ใช่แค่เพียงพาชื่อขึ้นสกอร์บอร์ดในฐานะผู้ทำประตู หากแต่รายละเอียดอย่างการตัดสินใจสำคัญแต่ละ play การวิ่งเกมรุกที่ดูมีชีวิตชีวา ถือได้ว่าอามาด เดียโลทำได้ดีกว่าอันโตนี่อย่างเห็นได้ชัดเจนไม่ยากครับส่วนในเกมครึ่งเวลาหลังเริ่มต้นที่เอริค เทนฮากเปลี่ยนคู่เซนเตอร์มาเป็นวิลฟิตกับจอห์นนี่อีแวนโดยที่อีกเก้าตำแหน่งยังคงเดิมจากครึ่งเวลาแรกไว้ แต่ทางเบติสมาได้ประตูตามเป็น สามต่อสอง ในช่วงนาที หกสิบเอ็ด แล้วจากนั้นเอริค เทนฮากจึงตัดสินใจเปลี่ยนนักเตะอีกล็อตใหญ่คือการส่งโทบี้คอเยอร์ อีธานวิทลีย์ เมสันเมาส์ แซมเมอร์เล่ อันโตนี่ ฮันนิบาลเมดบลี เจมส์แกลลอน และมาร์คซี่โอเยเดลลงมาแทนซึ่งแม้จะเปลี่ยนยกแผงแต่ทีมของเอริค เทนฮากก็ยังค่อนข้างรักษา shape การเล่นที่ดีได้พอสมควรนะครับ แม้อาจจะไม่ได้ไหลลื่นดูมีชีวิตชีวาเหมือนกับทีมชุดครึ่งแรกก็ตาม เนื่องจากหลายคนเป็นบรรดาเด็กดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสให้มาสัมผัสกับบรรยากาศในสนาม ดังนั้นจังหวะจะโคนอะไรต่างๆ ก็จะแตกต่างกันแบบชัดเจน ซึ่งเวลาที่เหลือหลังจากนั้นทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มเติม เกมจึงจบลงด้วยชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามต่อสอง ซึ่งถือเป็นชัยชนะเกมแรกในการทัวร์อเมริกา และเป็นชัยชนะเกมที่สองหลังผ่านเกมอุ่นเครื่องมาทั้งหมดสี่เกมครับแต่ในชัยชนะก็มีเรื่องที่น่าห่วงกังวลเพิ่มเติมจากการที่อันโตนี่ซึ่งถูกเปลี่ยนลงมาในฐานะตัวสำรองแต่ก็ต้องถูกเปลี่ยนซ้ำออกไป โดยคาดว่าเจ้าตัวมีปัญหาอาการบาดเจ็บซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องตามกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเช่นเดียวกับเคสของมาคัส แรชฟอร์ดที่บาดเจ็บจากการเข้าปะทะของคู่แข่งซึ่งดูแล้วค่อนข้างจะรุนแรงใช่เล่นและคาดการเบื้องต้นจากสื่อชี้ว่าอาจจะพักระดับหลายสัปดาห์โดยที่ระหว่างนักเตะเดินออกจากสนามนั้นก็มีภาพมาคัส แรชฟอร์ดที่เดินขโยกขยเยกออกไปอย่างชัดเจนครับถึงตรงนี้เท่ากับปีศาจแดงมีผู้เล่นบาดเจ็บไปแล้วทั้งหมดสี่รายนั่นคือลาสมุส ฮอยลุน เลนี่โยโร แรชฟอร์ดและอันโตนี่ครับส่วนการตัดเกรดผลงานที่ออกมาจากทางแมนเชสเตอร์นิวนิวจากชุดเริ่มต้น สิบเอ็ด ตัวจริงที่ลงสนามมี สาม คนที่ได้คะแนนสูงสุดเท่ากันที่ แปด คะแนนก็คืออามาด เดียโล คาเซมิโลและแฮร์รี่อามาร์ส่วนที่เหลือเช่นมาคัส แรชฟอร์ด เจดอนซานโช สกอตต์แม็กโทมิเน่และคริสเตียนเอริกเซนเหล่านี้รับกันไปที่คนละ เจ็ด คะแนนขณะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ วิกตอร์ลินเดเลิฟและอารอนวันบิซาก้ารับที่คนละ หก คะแนนและมีทอมฮีตันคนเดียวเท่านั้นที่ผลงานถูกตัดเกรดไว้น้อยที่สุดนั่นคือ ห้า คะแนนครับซึ่งก็เข้าใจได้ไม่ยากเมื่อมองว่ามีส่วนรับผิดชอบเต็มๆต่อการเสียประตูแรกให้กับเรอัลเบติสสำหรับคาเซมิโร่หนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดของเกมที่ได้ไป แปด คะแนนถูกระบุว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์น่าสนใจของเกมและดูทรงแล้วโอกาสที่เจ้าตัวจะขอเลือกอยู่กับทีมเพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกสักยกหนึ่งแก้ตัวจากผลงานที่ drop ลงไปในซีซั่นที่ผ่านมาน่าจะมีสูงขึ้นสิ่งที่เห็นชัดเจนคือความ lean กระชับของร่างกายที่ดูดีขึ้นให้อารมณ์เหมือนตอนย้ายมาใหม่ๆเกมกับเบติสคาเซมิโร่ปรากฏตัวไปทั่วสนามคอยกำหนดจังหวะเกมและยังทำประตูให้ทีมได้ลูกหนึ่งซึ่งไม่ใช่แค่เล่นดีในเกมนี้แต่การอุ่นเครื่องที่ผ่านมาคาเซมิโร่ยกระดับเกมดีขึ้นเรื่อยๆควบคู่ไปกับสภาพร่างกายที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนครับนี่จึงเป็นเรื่องน่าสนใจว่าถ้าเขาเล่นได้ในรูปทรงนี้ตลอดฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้เขาก็น่าจะกลับมาเป็นกุญแจสำคัญแดนกลางให้ทีมได้เหมือนที่เคยทำให้เห็นตอนย้ายมาวันแรกนอกจากนี้ก็จะมีในจุดรายละเอียดเรื่องการใช้เจดอนซานโชในตำแหน่งกองหน้าและเล่นในรูปแบบ false nine ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับเพราะก่อนหน้าจะมีปัญหากับเอริกเทนฮากนั้นกุนซือดัตก็พยายามปรับแต่งให้เขาลองมาเล่นในรูปแบบนี้มาก่อนแล้วแต่ในเกมกับเบติสดูเหมือนซานโช จะทำผลงานในการเชื่อมเกมการเล่นจากตำแหน่ง false nine ได้ดีมากขึ้น ที่ชัดเจนเห็นได้ชัดคือตัวนักเตะดูมีความมุ่งมั่นตั้งใจเล่นคอยวิ่งกดดันและลิงก์เกมการเล่นกับทั้งอาหมัดและแรชฟอร์ดตลอดเวลาแถมยังดูมีความมั่นใจในการตัดสินใจแต่ละ play การเล่นมากกว่าที่เคยเป็นมาซึ่งก็ต้องมาตามดูกันว่าท่ามกลางข่าวลือเรื่องย้ายไปเปแอสเชถ้าสุดท้ายแล้วเขาไม่ได้ย้ายไปไหนซีซั่นที่กำลังจะมาถึงนี้เอริก เทนฮากจะวางบทบาทของเจดอน ซานโชเอาไว้อย่างไรแต่หลังจบเกมเจมส์ดักเกอร์ก็ออกมาย้ำข่าวเรื่องเอริก เทนฮากต้องการกองหน้าเข้ามาเติม squad ทีมอีกหนึ่งคนซึ่งทำให้ชื่อของอีวานโทนี่ถูกหยิบมาพูดถึงมากที่สุดนะครับจากสัญญาที่เหลือแค่ปีเดียวกับทางเบรนท์ฟอร์ดนอกจากนี้ในรายงานเดียวกันยังระบุอีกว่าการบาดเจ็บของเลนี่โยโรกำลังทำให้ปีศาจแดงกลับมาเร่งความเร็วในการเจรจาดิวมัตไทเดลิกมากขึ้นไปอีกหลังจากนี้ปีศาจแดงก็จะมีเกมเตะในอเมริกาส่งท้ายอีกเกมเจอกับลิเวอร์พูลในวันที่สี่นะครับและหลังจากนั้นก็จะเป็นการกลับมายังอังกฤษเพื่อเตรียมความพร้อมสุดท้ายก่อนลงแข่งเกมคอมมูนิตี้ชิลด์พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันที่สิบครับ